สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะ ผมก็วันนี้ก็จะมีร้านกาแฟนั่งชิลมาแนะนำก็จะเป็นร้านชื่อร้านว่า OK Love Coffee จะอยู่ตรงข้ามหน้าอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเรานี่เองนะฮะภูสิงห์บ้านเรา ก็มีคนนี้เขามีเมนูใหม่ด้วยนะฮะนอกจากจะเป็นเมนูน้ำปั่นกาแฟ พวกเครื่องดื่มแล้วก็จะมีพวกอาหารว่างเป็นเฟรนช์ฟรายลูกชิ้น ที่วันนี้เมนูใหม่ก็จะมีเป็นไข่กระทะ และอีกหน่อยก็จะมีข้าวผัดปูนะฮะเพิ่มมาด้วย ลองแวะไปชิมกันนะอร่อยอร่อยนะผมก็จะมีเพลงสั้นๆเนาะอันนี้แต่งมาเป็นเพลงแนะนำร้านสั้นๆแล้วกัน นะฮะ ลองฟังดู ถ้าคิดที่จะพักผ่อน ก็เชิญไม่ได้เลย OK Love Coffee วันนี้ฮะ